สาม
สวัสดีครับชื่อเฟิร์สนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox โหมด Ninja Legends โอเค วันนี้ที่ตื่นที่พูดเร็วไม่ใช่อะไรหรอกตื่นเต้นอยากจะเล่นว่างั้น โอเค คราวนี้ผมก็ฟาร์มไป เฮ้ยไม่ใช่นานี้ผมก็ฟาร์มไปนิดนึงแหละ ก็ แรงก็ไม่นิดละมั้ง จะไปเถอะ โอเค ตอนนี้ผมก็ มีกระเป๋า 35 billion เงิน 2.53 N เขาเรียกว่าอะไรอะจำไม่ได้แล้วไอ้ขาวดำนี่แล้วกัน มี 5.5 เฮ้ย 551 จุด SI อะ โอเค ก่อนอื่นผมก็ปลดล็อกเลย สี่เกาะ เดี๋ยว ไปจ้ะ แล้วก็ตอนนี้ skill ผมก็มี ดาวกระจาย ที่ไม่รู้จะโหดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ปิดเพลงซะดีดีไหม โอเคแล้วก็การล่องหน การล่องหน โอเคก่อนอื่นเราไปฟาร์มกันเลยก่อนดีกว่าวันนี้ง่ายๆฟาร์มเก็บ เงิน ซื้อดาบ จากที่ shop แต่ละชั้น ต้องขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง นั่นแหละ ประมาณนี้ เราจะไปซื้อของอะไรเนี่ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย อ้าวเฮ้ย บักเฉยเลย What is it มันเกิดขึ้นได้ไง เฮ้ย แล้วคือมันมาค้างอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย จบเลย ออกเกมเข้าใหม่ใช่ไหม เนี่ยขยับเมาส์ไม่ได้แล้วจะทำยังไงอะประเด็น โอเค กดนี่มากดนี่ใหม่ กดเข้าไม่ได้ดี โอเค โอ้พอดีเลยโอ้มีคนฆ่าพอดีเลยโอเคขอบคุณมาก ตอนนี้ผมก็มีดาบดำฟันทีเดียวเซลได้เลย เซลพอได้ไม่เนี่ยสายเลี้ยงผมนะ เกมนี้ประเด็นคือมันใช้ได้แค่2ตัวเท่านั้นเอง คือมันน้อยมากๆแต่สัตว์เลี้ยงผมมีเยอะมากๆแถมมันแรงมากๆด้วย โอเค ต่อเลยไม่ช้า ก็ผมไปเซลล์ก็หรือขายนั่นแหละ ตอนนี้แรงผมเหรอก็ยังไม่ได้ถึงไหนเลย เนี่ยแรงผม ประมาณนี้ประมาณถึงแล้วยังไงแรงสีเขียวนี่ ขวดอะไรสักอย่างซื้อ ก่อนอื่นเราไป ที่ เกาะล่าสุดเลยแล้วกัน ก็จะไป ขึ้นเกาะต่อไป ตรงนี้มีไหม ใจเย็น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 พี่ชาย โอเค มา ก็ซื้อ skill จากเกาะนี้มาเรียบร้อยครับ สัตว์เกาะนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าสักเท่าไหร่ เพราะผมมีดีกว่านั้นอีกแล้ว โอเค เราจะไปขั้นต่อไปกันเลยโดยการ ฟันดาบทีเดียว ไปขาย ฟันดาบทีนึง โอเค แค่นี้พอ ไป ล่องหนไปเลย ปึ๊บ วิชานินจานารูโตะ ปื๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด บอกเลยเกมนี้บอกเลยเล่นโคตรที่จะง่าย เพราะว่ามันมีคูณพัน คูณนู่น คูณนี่ คูณนั่น โอ้โห คูณ อัปเดตเกม คือเกมนี้ถ้าเกิดโทรศัพท์นี่คืออาจจะแหลกก็ได้ แต่ iPad ก็น่าจะแหลกแบบนิดๆหน่อยๆ แต่คอมนี่คือลื่นไหลอย่างกับสายน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตก มันจะลื่นอะไรอะไรขนาดนั้น แต่ตอนนี้ไม่เห็นตัวเลยเนี่ย มันเลยเวีย โอเคมาแล้ว บอกเลย เรื่องเอฟเฟกต์ที่อยู่บนตัวผมเนี่ย ผมเห็นแล้วมันผมนึกถึงในอนิเมะเรื่องนี้นะไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็น spoil โอเคไปต่อครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เมื่อกี้เห็นสเกลตรงนี้ไหม มันจะเขียนว่าเซเว่นอะไร7/11อะเซเว่นอีเลเว่น เจอ ไป โอ้มีให้นี่ด้วยซื้อ ลัดช็อป โอเค ก็ไม่ได้ได้อะไรมากหรอก โอ้ยไฟเหรอนั่น โอ้โหโคตรสูง สูงไปเปล่าพี่ชาย อือ คู่ขึ้นมาถึงเลย คือเกมเนี้ยคือถ้าเกิดมันกดกระโดดรัวๆมันจะอะไรมันจะข้อเสียเปรียบมันจะให้ เราต้องให้กระโดดไปให้สุดก่อนอะมันถึงจะกระโดดได้สูง และได้ไกล เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ครั้งสุดท้ายพอดี ไปนู่นเลยไปนู่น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 โอ้โห ตึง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  โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยในดิ้งอะไรเยอะ ไม่อะเราไม่มีอะ-2ไอ้นี่6คือ ไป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  หัวหิมะตก โอ้อีก เอื้อมมือ อือ อืออืออือถึงแล้วโอ้สุดยอดไปเลยโอ้โห ว้าวเปิดแล้วนี่ด้วย SI เลยทีเดียวอู้ สุดยอดไปเลย โอเคเรามา buy all เลยก่อนนี้ไม่รู้จะ buy หมดหรือเปล่า buy all ปัก เงินแทบไม่ลดเลย อยู่ที่เดิมเป๊ะ อ่ะกระเป๋ามาสิ โอ้โห 12 ทิน อุ้ย เยอะเนี่ย แต่ก็ฟันทีเดียวอยู่ดี มา วันนี้ก็คือ AFK ได้ด้วย จะไปเติมอะไรอะ มัน อะไรนะ ตรงช็อป สตอร์ สตู เออ อันนี้ว่ะ เนี่ย auto train นี่คือแบบ มันจะดีมากๆ เพราะว่า มันจะกดให้เองอัตโนมัติอะ คือเราจะไม่ถือดาบ มันก็เหมือนกดให้เองอะ เออ ประมาณนั้น โอ้โห 54 N กันเลย อันนี้ ON ใช่ไหม หรือ N ปกติ เออ N ปกตินี่หว่า DC เดี๋ยว DC นี่มันค่ายมาเวล เออ ไม่ใช่ละ มันค่ายหนังไม่ใช่เลย DC เดี๋ยวเฮ้ย N ไปไกลละ โอเค reset กันเลย ปับ ไม่น่า reset เลย แล้วอันต่อไปยังแพงอะ โอเค ผมแค่ฟันทีเดียวก็น่าจะได้ละ โอเค ผมจะ buy all ก่อนนี้ให้หมดเลยแล้วกัน แค่กดปุ่มเดียวมันก็จะ buy ให้หมด นี่ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่กดตรงนั้น กดตรงนี้ โอเค แล้วต่อไปก็แพงเกิน โอ้ จะแพงอะไรขนาดนั้น มาเซล โอ้โห ได้ HP กันเลยทีเดียว โอเค มาซื้อปืนกันเลย มาซื้อ skill กันเลย กด buy all เหมือนเดิม เฉพาะก่อนนี้ 15 วิ โอเค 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 กระโดด 5 ที โอเค ไม่อยากเอาเงินพวกนี้ไปซื้อดาวกระจายเลย buy all ครับ ปัก คูณลดไป 10 ว้าว จานสุดท้ายแล้ว โอ้โห ฮะ อันนี้ damage 90% 105 ก็แสดงว่านี้ต้อง ฮะ เอ้า กดผิดอันเลยเนี่ย เอ้า อันนี้คือ 110 อ่ะฮะ นี่ 85 โอ้โห ต้องแรงแน่นอนเลย เอฟเฟกต์ซะแบบจับเป็นเลือดเลย เฮ้ย ขอลองหน่อย มันลดน้อยจังอะเฮ้ย เฮ้ย มันลดน้อยจัง เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอะเฮ้ย โอ้ย What ฟันทีเดียวเอาตายเลย คืออีหยัง คืออะไร เดี๋ยว ทำไมเจอแต่คนฟันทีเดียวตาย เฮ้ย อันนี้คือแรงอะไรเนี่ย โอ้ ใช้ดาบฟันทีเดียวก็ตายเลย โอ้โห ได้วิญญาณมาด้วย โอ้โห โคตรสุดยอด โอ้โห ไม่บอกแล้วพี่ ขอโทษทีครับ โอเคก็ ไม่น่า โอเคไต่หัวปึ๊บ การผจญภัยที่โคตรที่จะ epic บอกเลยเกมนี้คือเป้าหมายจุดสำคัญของเกมนี้ก็คือ AFK หรือจะเติม ตรงนี้ 5 ชั่วโมง ฟาร์มได้รัวๆ ดู YouTube รอเลยก็ได้นะ แบบยังไงอะ ทำไมเงี้ยถ้ามันค้าง สมมติถ้ามันค้างอย่างเงี้ยเราดู YouTube ไป <laughs> ประมาณนั้น โอเค หวังว่าคราวหน้าผมจะเปิดเพลงฟังคลิปไปด้วยหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคเกาะแรกถึงแล้ว จบแล้ว โอ้ย มันอยู่ตรงเซลพอดีแล้วประเด็น ไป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  ไป โอเคไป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  ตึกตึก อืออืออือ อือ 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 อืออือ โอเค อือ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  เฮ้ยสวัสดีพระเจ้าเราขอรอกระจายหน่อยดิปึ๊บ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  ไม่ได้เลย damage แค่15โอเคไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนขอรอ โอ้ไปแล้ว ฟิวโอ้ยเทพซะด้วย สวัสดีเพื่อนเทพเราก็มีเหมือนกันนะ ดาบนี้ก็เลย โอ้โหเพื่อนเลย เกือบตกแล้วไม่นั่น โอเคผมยังไม่ได้รับตรงนี้แล้วรับกันดีกว่า โอเคได้มา 9S 9.0 SI ตอนนี้มันก็ไม่เยอะอะไรหรอก แค่นี้ โอเคไปก่อนต่อไปกันเลยลุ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 ยผมจะไปให้เร็วที่สุดเพื่อคลิปนี้มันไม่ค่อยนานนะประมาณนั้น มันไม่ให้ต้องนานอะไรมากอะ ไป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  โอเค เคยเป็นเหมือนผมมั้งหรืออันนี้ผมถามนะ คือพอ อะไรเปิดสัตว์เลี้ยงอะ อันนี้ไม่ใช่ดีกว่า เปิดสัตว์เลี้ยงของเราอะ นั่นแหละ แล้วเดินไปเดินมามันรู้สึกอะไรอะ รู้สึกมันไม่ค่อยเท่อะแล้วมันรู้สึกรำคาญด้วยแต่พอปิดสัตว์เลี้ยงมันดูแล้วดูสิแล้วดูเอฟเฟกต์ที่ตัวเรามาดูรู้สึกเท่กว่า มันเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไร เฮ้ย รอเดียว เกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะครั้งสุดท้าย สีขาวมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่สีขาวนี่หว่ามันก็ยังมีสี เกาะ สีดิบปก อยู่ด้วย ใจเย็นมีใจเอ้ยเอ้ย ไม่น่าเลย ไป ไป ไปทางนู้น เอียดเอียดลงมา ไป เอฟ ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไป ไป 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 โอ้ย โอ้ยโหโอ้โหโคตรโชคเลย ไต่มาซะแบบสไปเดอร์แมนรุ่นใหม่ มีแสงอยู่บนตัว มีดาบ มีดาวกระจายอันสีแดงสุดแป๊ดแป๊ดแป๊ดเกี่ยวกับเลือดแดงเอ้ยเลือดหมู แล้วสักเขาสามารถหายตัวได้ เป็นเวลา 15 วินาที <laughs> ไม่ใช่ละ ไปใหญ่ละ อือ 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 ต่อ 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 บอกเลยว่าเกมนี้ต้องมีเพลงอยู่ข้างๆ ก็ต้องเปิดไปด้วยเล่นไปด้วยไม่งั้นมันก็จะ ไม่มีอารมณ์ในการฟาร์มในเกมนี้นะ เฮ้ย เกือบดีนะยังมีอยู่ ยังมีการกระโดดอยู่ เออเออเอออือ อือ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 อู้โอเคขึ้นมาเกาะที่สองแล้วโอเคไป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  โอเคกดทีเดียวหนึ่งสองสามไซตามะ แล้วก็จะไปว่ายครั้งหนึ่งสองสาม แตกหมด มันก็ต้องมีไซตามะอีกอะนู่นตรงนู้น ไซตามะหนึ่งสองสาม มาหมดเลย กระโดดเป็น8ทีครับ หายตัวเป็น25 วิโอ้สุดยอดไปเลย เปิดสัตว์เลี้ยงสิ สัตว์เลี้ยงหาย มันไม่เปิดไม่เปิด ไปไปไปต่อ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  โอเค เฮ้ย ขึ้นตรงนี้ดีกว่า จะได้ไม่เสีย โอเค เสียการกระโดดได้ฟรีฟรีอือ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  โอเค อือ อือ บอกเลยว่าเป้าหมายของเกมนี้มีน้อยมากๆเกมนี้เหมือนเป็นรองของต้นฉบับในการปีน ในการมีเกาะเลยแหละ เพราะเกมนี้มันเอฟเฟกต์สวย โคตรๆ ถ้าเกิดใครคอมกากอาจจะเล่นโหมดนี้ไม่ได้ อาจจะพังได้ โดยการเคสระเบิดตูมตามตูมตามตูมตาม แล้วก็ขอไม่ให้ซื้อใหม่ ประมาณนั้น แค่สมมุตินะ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงอะมั้ง โอเคไปต่อ ไกลละ อีกแค่นิดเดียวห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บอึ๊บ โอเค เก็บไว้นี่มาดีกว่า ได้เท่าไหร่ ไม่เยอะอะ เออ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 อู้หูขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เฮ้ย โอ้ยเกือบตกแล้วนะ โอ้โหดีนะยังมีอยู่ ดีนะมันยังขยับได้อยู่ คือเกมนี้คือหลอดไปสักพักหนึ่งคือมันจะขยับไม่ได้อะประเด็น คือมันจะตรงดิ่งออกไปเลยไง ตรงดิ่งอย่างกระตรงอย่างกระลงพระสุธาอย่างกระติ่งเอ้ย ดิ่งพระสุธาเลย โอ้ยลิ้นพัน โอเคไปหนึ่งสองสามสี่โอเคขึ้นมาถึงแหละ สวัสดีเกาะ เพิ่งนับไปนี่หว่าเออลืมไป ไปต่อเลย ไม่รอช้า อือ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 โอเคอือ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 เกือบละ ไปต่อ ไม่รู้ว่าจรวดมาเราทำไมจริงๆจรวดมันก็มีบั๊กนะเราทะลุเข้าไปในจรวด แล้วมันก็ออกมาจากจรวดไม่ได้ไม่อยากเหยียบจรวดอ่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปกลัวติดบั๊ก อือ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 โอ้ย เมื่อกี้มันไม่แตะพื้นซะด้วย ขึ้นมาเกาะที่สี่อย่างไว เออเหอะ เราไปไซตามะกันเถอะ รักของรักเงินโอเค พวกเราไปไซตามะกันเถอะ หนึ่งสองสาม แตกหนึ่ง แล้วก็แตกอีกหนึ่งบ้าน หมดเลย อันนั้นก็ไปอีกหนึ่ง ป้าง การกระโดดเป็น11ทีใช่ไหมใช่ โอเค โอเคผมจะฟังไปสักนิดหนึ่ง โอเค หนึ่ง สองสามเป้าหมายของวันนี้ก็คือ ขึ้นไปเกาะนั้นให้ได้ มันอยู่ตรงไหนอะ มองไม่เห็น นั่นน่ะ
อ๋อ
เกาะนั้นน่ะเกาะนั้นน่ะเออ โอเคไปต่อ อืออืออือ โอเคผมจะขึ้นไปให้ไวที่สุดเท่าที่จะ ทำได้อืออืออือ โอเคอืออือ รอดไป อือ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 โอเค อืมอืม อืออืออือ โอเค ไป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  ไป ไปไปไปโอ้ย เกือบละอือไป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  ไปตรงไหนต่อตรงนี้ ไปไปไป ตรงนั้นก็ไปก้อนเมฆสีฟ้าตรงนั้น อู้ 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 ไม่ทัน ต้องเอาสีขาวตรงนี้ก่อน อู้ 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 ไปต่อ อู้ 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 โอเค ใกล้ละ โอเค คลิปนี้มันรู้สึกว่าจะยาวเกินไปแล้ว เราอยู่ที่ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวต่อกัน part หน้า โอเค รู้สึกเกมนี้จะเป็น part ด้วยนะ ประมาณนั้นนะมั้ง ว่าไปอย่างนั้น โอเค สำหรับคลิปนี้ มีเพียงแค่ตรงนี้ แค่เท่านี้ โอลินพันอีกแล้ว ตอนท้ายคลิปซะด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย